นี่คือครอบครัวเขานะครับ เห็นคุณผู้หญิงคนนี้ไหมฮะ คุณผู้หญิงคนนี้เป็น ซี เอฟ โอ ของหัวเว่ยครับ เธอชื่อว่าเมิ่งหว่านโจวใช้นามสกุลแม่นะครับ และเธอเนี่ย บางคนบอกว่าธุรกิจจีนไม่มีแล้ว ธุรกิจใหม่ไม่มีครอบครัว เมิ่งหว่านโจวเป็น ซี เอฟ โอ นะครับ เห็นที่เท้าเธอไหมครับ ติดอะไรอยู่ กำไล อี เอ็ม ครับ เพราะเธอถูกรัฐบาลแคนาดาของจัสตินทรูโดจับตัวไว้นะครับ แล้วก็กดดันเยินเจิ้งเฟย ผมพาไปดูไม่ได้คุยเรื่องคดีแล้วครับ แต่จะพูดว่าธุรกิจครอบครัว เป็นธุรกิจที่เดินหน้าได้ dynamic ที่สุดแล้วนะครับ เธอมีฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งหัวเว่ย ตอนนี้เธอถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว เธออยู่ที่แคนาดาสามปีนะครับ แล้วก็หัวอกพ่อครับ มีคนไปถามเยินเจิ้งเฟยว่ารู้สึกยังไงที่ลูกสาวโดนจับ เยินเจิ้งเฟยพูดว่า ดีแล้ว สมัยที่เธอไม่ถูกจับอ่ะ เธอไม่เคยโทรหาผมเลย